สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางนะคะตำลาวของเรานะคะ เลขดับดับดับมาแล้วจ้าดับมาแล้วนะคะ ทุกคนดับมาแล้วค่ะ อ่า ใครจะดับแทนเลขนะคะ พินิจพิจารณากันดูหน่อยเด้อ สูตรนี้นะคะ ใช้จักรยานทั้งร้านเลยนะคะ ใช้จักรยานทั้งร้านนะคะ พินิจพิจารณาและก็วิเคราะห์กันดูนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังกันนะคะ เป็นยังไงกันบ้างเนาะปังกันไหมนะคะ ทุกคนช่องของแอดนะคะ จะมีหลากหลายแนวทางนะคะ แล้วชุดสรุปนะคะ เราก็จะสรุปให้ตอนเย็นนะคะ สรุปให้ตอนเย็นไม่เกินทุ่มหนึ่งแน่นอนนะคะ ลิมิตของเรานะคะ ทุ่มครึ่งนะคะทุกคน <laughs> เอาทุ่มครึ่งนะคะ ลิมิตของเราเราจะมีหมดนะคะ ทั้งแต้มสาม สองตัวบนสองตัวล่างนะคะ เราก็จะแยกให้นะคะ แต่ว่าเป็นชุดเต็มนะคะ ใครที่ตัดเก่งก็ตัดได้เลยนะคะ ไปตัดมีดับมีเด่นนะคะ มีดับมีเด่นมีสามตัวมีชุดจับสี่ตัวนะคะ โอ้ยหลากหลายสูตรหลากหลายแนวทางค่ะ ทุกคนสากกระเบือยันเรือรบนะคะ แล้วก็มีสูตรเม็ดเดียวให้อีกนะคะเม็ดเดียวนะคะ สายรูดสายวิ่งก็ลองพินิจพิจารณากันดูนะคะ บางงวดนะคะ ก็พอได้ชาบูหมูกระทะนะคะ บางงวดก็นู่นละค่ะ เข้าป่าเก็บเห็ดนะคะ <laughs> ก็ได้แต่ตะกร้าออกมาค่ะบ่ได้เห็ดดอกค่ะ เอามาดูนะคะ งวดก่อนนี่เสียดายนะคะ โอ้โห ยับเยินเลยนะคะ หลักร้อยนะคะ หลุดนะคะสี่นะคะ โอ้ ดับส่วนเด่นเนาะมันมันชนกันเลยนะคะสี่นะคะ ทั้งทั้งดับทั้งเด่นนะคะ ทุกคนนะคะ แอดก็ตัดฟึบถิ่มให้ เอฟ ซี เลยค่ะ ทุกคนนะคะ โอ้ยตายค่ะตายเนี่ยค่ะ หลุดค่ะ หลักร้อยมีมีมีสูตรเดียวนะคะ ที่หลุดนะคะ แอดจะมีอยู่เจ็ดสูตรนะคะ ทั้งหมดเจ็ดสูตรเนาะอ่ะเรามานับกันนะคะ ทุกคนนะคะนี่เนาะหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตรห้าสูตรหกสูตรเจ็ดสูตรนะคะเจ็ดสูตรนะคะ พอแล้วนะคะ ทุกคนพอแล้วค่ะ ไล่ตาดับละค่ะ วิ่ง ดับคู่นี่ส่วนมากจะเอาอยู่นะคะ คู่ดับนี่ห้ามใช้ด้วยกันนะคะ บนคือบนล่างคือล่างนะคะ แต่ถ้าใครอยากลองของนะคะ ถ้าหลุดมาอย่ามาโทษแอดได้อ่าบนเป็นบนล่างเป็นล่างนะคะ อันนี้ก็คือล่างใช่ไหมคะหกคู่ล่างไม่มาด้วยกันเราก็ลองดูนะคะ อันนี้ก็คือบนนะคะ บนส่วนบนล่างส่วนล่างเด้อจ้ะโบเมนเอาไปโฮมกันโอ้ยนี่ข่อยสิเฮ็ดจังซี่ล่ะ เอาแล้วพอเวลามันหลุดมาบางงวดนะคะ อาจเจอแจ็คพอตนะคะ อย่าโทษแอด <laughs> ห่วยอย่าพากันเหียหาเห็ดเด้จ้ะแต่ว่ามันมันก็เรามองอย่างเงี้ยมันก็ดับอยู่อยู่นะคะ เอ้ยสลือเอาไปดับลางนำ เอฟ ซี บาจังซี่เนาะมันก็จะ บางมันถ้ามันดับอยู่มันก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่แอดกลัวโดนแจ็คพอตนะคะ ทุกคนแจ็คพอตเนาะเอานี่นะคะ ทุกคนเน้นระย้ำเด้อนี่ อันนี้ล่างเป็นล่างบนเป็นบนนะคะ นี่ก็ตามนี้เลยอ่ะเรามาดูของเรานะคะ งวดงวดเก่าผ่านไปนะคะ งวดใหม่ว่ากันใหม่นะคะ ตัวไหนได้ดีใจด้วยตัวไหนหลุดขออภัยหลายๆเด้อจ้ะดูเออสูตรนี้นะคะ สูตรเลขดับนะคะแอดอยากให้พินิจพิจารณากันดูหน่อยนะคะ ใช้ให้เป็นกันหน่อยเด้อใช้ให้เป็นบางท่านก็ตัดทิ้งเลยนะคะ บางท่านก็ตัดทิ้งเลยแต่มันก็น่าตัดเด้เพราะว่าผู้แอดกับบ่คิดว่าสูตรสองจะหลุดนะคะ ไม่คิดว่าสูตรสองจะหลุดเช่นเดียวกันนะคะ สูตรสองนี่เป็นสูตรที่แอดชอบมากเลยนะคะ โอ้ใช้จนหมดกระดาษยังไม่เคยหลุดนะคะ เพิ่งหลุดงวดนี้งวดแรกละค่ะ เอามาดูกันนะคะ ดับสิบบนของเรานะคะ ดับสิบบนดับศูนย์อ่ะช่วยแอดดูหน่อยนะคะ ถูกต้องเนาะ เอฟ ซี นะคะ ถูกต้องนะคะ สี่เจ็ดสาม นะคะ ผลหวยออกนะคะ เราดับอยู่นะคะ ให้ไปที่ดับศูนย์อาแคปเลยนะคะ เรามีรวมดับให้นะคะ เรามีรวมดับให้แล้วก็สายแต้มนะคะ สายแต้มงวดที่ผ่านมานะคะ เอาอยู่หมดเลยนะคะ เอาอยู่หมดเลยเนาะ ค่อยๆหัดจับ ค่อยๆหัดทำนะคะ แอดก็ค่อยๆหัดทำไปเด้อ ยังไม่ทันได้เก่งนะคะ ยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ยังไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะคะ เอ่อ ไม่ใช่เซียนเด้ส่องแอดบ่แม่นเซียนเด้จ้ะ <laughs> บ่แม่นเซียนแต่ว่ามักค่ะ ชอบตัวเลขนะคะบ่ได้โซกับ เอฟ ซี นี่ว่า นานแล้วเด้ค่ะ นานแล้วนะคะ โทรศัพท์แอดมันร้อนค่ะ มันร้อนนะคะ ทุกคน มันเป็นไรไม่รู้มันสิระเบิดใส่หัวข่อย มันร้อนนะคะ ขนาดอัดคลิปเฉยๆนะคะ มันยังแบบมันรวน แอดอะดูดูซีรีส์เยอะนะคะ ดูซีรีส์เยอะเนาะ เบิ่งซีลงซีรีส์ค่ะ เอามาดูดับหน่วยบนนะคะ ดับหน่วยบนตำลาวของเรานะคะ สี่เจ็ด นะคะ สี่เจ็ด ค่ะทุกคน สี่เจ็ด ค่ะทุกคนนี่นะคะตำลาวของเรานะคะ สี่เจ็ด ค่ะ เอาแคปเลยนะคะทุกคนนะคะแอดมีแค่ช่องเดียวนะคะ มีแค่ช่องเดียว ถ้ามีช่องสำรองนะคะ เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบนะคะ จะทำหลายครั้งแล้วนะคะ แต่ว่าหลายปีแล้วยังไม่ได้ทำนะคะ แอดว่า เพราะว่ารัฐบาลไทยนะคะ เอฟ ซี ก็รอนะคะ เอฟ ซี รอรัฐบาลไทยนะคะ เผื่อมีช่องนะคะ เราก็จะได้เอารัฐบาลไทยเนาะไปโยนทิ้งไว้ในช่องอีกช่องใหม่นะคะ เผื่อ เอฟ ซี ว่างก็จะได้เข้าไปดูเรื่อยๆนะคะ แอดว่างแอดก็จะได้ทำไว้เรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ อันนี้นี่ทำไว้นะคะทำไว้แล้วรอปล่อยเสาร์อาทิตย์นู่นค่ะ จันทร์ถึงศุกร์ไม่มีไม่มีพื้นที่ค่ะ ลาวพัฒนาคลองหมดค่ะ ลาวพัฒนาฮานอยอะไรเงี้ยคลองหมดค่ะ <laughs> นอกจากจะนอกจากจะกดผิดนะคะ ปล่อยผิดคลิปนะคะ เอามาดูนะคะ มาดูเอ่อสิบล่างนะคะสิบล่างสูตรนี้ก็จึงเนี่ยสิบล่างนะคะ สูตรแอดแล้วก็สูตร เอฟ ซี นะคะอ่าเห็นบ่นอค่ะ สูตรแอดแล้วก็สูตร เอฟ ซี นะคะ ให้ไปที่สองสามค่ะ ให้ไปที่ดับสองสามนะคะ ดับสิบล่างแคปเลยค่ะ ของแอดดับสองของ เอฟ ซี ดับสามนะคะ แอดดับสอง เอฟ ซี ดับสามนะคะ อันนี้เราจะให้ดูสถิตินะคะ ให้ดูสติสตังนะคะ ไปด้วยนะคะทุกคน ให้เบิ่งสติไปนำค่ะ สิได้ฮู้ค่ะว่าเป็นตาตามบ่จ้ะ เป็นตาตามบ่เนาะค่ะเนาะ โอ้ย สูตรใหม่ข่อยบ่เคยหลุดจะเป็นเฮ็ดบาปอีซอยค่ะ แต่เสียดายคักหลักร้อย อ่ะ ว่ากันไปตามสูตรนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราให้ดูรวมดับนะคะ เอานี่นะคะทุกคน ดับเจ็ดเก้าค่ะ ดับเจ็ดเก้านะคะ ระวังดับแทนเลขนะคะ ดับเจ็ดเก้าค่ะทุกคน อันนี้เด้อ ดับหลักร้อยนะคะ เจ็ดเก้า แอดก็ให้ดูไปแล้วเนาะ อ่ะ มาดูกันนะคะทุกคน รวมดับค่ะ รวมดับนะคะ เริ่มทยอยทำแล้วนะคะ รวมดับของเรานะคะ ลายมือสวยงามพระรามแปด โอ้ย งวดนี้เส้นเต้นยังแอดว่าสั่น ห่วยยังไม่ได้ทำสองตัวสามตัวเลยนะคะ เลยยังไม่รู้นะคะ มันสิเต้นบ่เต้นค่ะ ถ้ามันชอบนะคะ ถ้าสิถือหวยเส้นมันสิเต้นตุบตับตุบตับตุบตับตับ ถ้าเห็นแล้วมันจะฟรึบขึ้นมา หุ้ย ถือแท้งวดนี้ แม่นแท้ว่าสั่น มันสิแบบ แต่ว่าจะเป็นตัวไหนแค่นั้นเลยค่ะ เออ เส้นมันสิเต้นตุบตับตุบตับตับ งางวดใดถือน่ะคุยได้ค่ะ งวดใดบ่ถือเฮาก็เฮ็ดเซเวอยู่เนาะค่ะเนาะ <laughs> งวดใดบ่ถือก็โอ๊ย ข่อยเกือบบ่เหลือยาย สิว่าจั่งซี้ล่ะค่ะ เอ้า มันก็แม่นตั่วล่ะ ว้าย บ่เข้าเนื้อก็ดีล่ะค่ะ พอได้ป่นได้แจ่วเนาะ นี่นะคะ ทุกคนนะคะ เอามาดูนะคะ ตำลาวรวมดับของเรานะคะ งวดวันที่แปดนะคะ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ หกคู่ล่างไม่มาด้วยกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สอง สาม อีซอยดับอีกแล้วค่ะ หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง นะคะ หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง สอง สาม สาม สอง ค่ะ หกคู่บนนะคะ บนนะคะ อันนี้บนเด้อไม่มาด้วยกันนะคะ ล็อกทางนี้คือบนนะคะ สาม สี่ ห้า นะคะ สาม สี่ สี่ สาม นะคะ สาม ห้า ห้า สาม นะคะ สี่ ห้า ห้า สี่ นะคะ ทุกคนนะคะ รวมดับนะคะ ปักหลักนะคะ ดับหน่วยบนนะคะ สี่ เจ็ด ว่ากันไปตามสูตรนะคะ ดับสิบบนนะคะ ศูนย์ สอง นะคะ สอง เราเอามาจากตรงนี้เลยนะคะ เราเอามาจากสูตรล่างนะคะ เราใช้สิบบนสิบล่างเลยนะคะ ใช้เป็นดับนะคะ ใช้เป็นดับนะคะ เอามันก็อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างตามธรรมดานะคะ ดับหลักร้อยนะคะ โอ้ยข่อยคือเสียวเทเลขงามงามค่ะ เจ็ดเก้าค่ะ ดับหลักร้อยนะคะ หน่วยล่างนะคะ หรือว่าเรียกว่าหน่วยล่าง เพราะว่ามันใช้หน่วยเดียวกันเนาะ เออ ลาวพัฒนานะคะ เจ็ดเก้าค่ะ ให้ไปที่เจ็ดเก้านะคะ ให้ไปที่ดับเจ็ดเก้าค่ะ เอาแคปเอาเลยนะคะ ทุกคนนะคะ ดับสิบล่างนะคะ ตัวนี้เป็นสูตร เอฟ ซี นะคะ แอดก็ต้องขอบคุณมากๆ เพิ่นซี่ตนศาสตร์ค่ะ มีช่วงหนึ่งนะคะ ที่ทำไม่ได้เลยนะคะ เพิ่นก็เลยให้สูตรมา แอดก็ใส่มาตลอดเลย เดี๋ยวจะก็ต้องขอบคุณค่ะ เพิ่นก็อยู่แถวนี้แหละค่ะ <laughs> เพิ่นก็อยู่แถวคอมเมนต์นี่แหละค่ะ ไม่แต่ว่าบ่เห็นสองสามมื้อแล้วเราไปใส่เลย เอาดับสิบล่างนะคะ ดับสิบล่างตัวนี้เป็นสูตรแอดนะคะ สองค่ะ อันนี้ให้ไปที่สองนะคะ ไปที่สองนะคะ สองนะคะ ดับสิบบนสิบล่างแล้วค่ะ สองค่ะ โตไผโตมันล่ะค่ะ งวดนี้ถ้าสองมา ถ้าสองมาหลักสิบก็ตัวใครตัวมันนะคะ ถ้าเจอตัวชอบนะคะ ดับชนเด่นนะคะ ให้เลือกเด่นนะคะ ถ้าเจอตัวชอบอัดโหลดจ้ะ โอ้ยอัดโหลดค่ะ ใส่โหลดค่ะ ถ้ามักก็อัดโหลดจ้ะ โอ้ยอย่าสิไปสนใจมันน่าดับค่ะ ตายเพราะดับก็หลายครั้งหลายครานะคะ เหมือนแอดค่ะ แอดก็นำสองสามข่อยอยู่นี่ล่ะ บ่มาก็สร้างดับก็สร้างข่อยสิซื้อข่อยมัก ประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะ ห่วย สูตรบ่ให้แต่ใจรักเด้อค่ะ สนใจเด้ ว่าแต่มักอัดมันโหลดค่ะ เอานี่นะคะ ทุกคนแคปไปค่ะ แต่ว่าตัวไหนที่แอดชอบไม่ค่อยมาค่ะ ไม่ค่อยมาค่ะ ทุกคนสังเกตด้วยถ้าแอดบอกว่าชอบตัวไหนนะคะ โอ้ย แอดข่อยสิบ่ไปนำพวกเจ้าว่าจั่งซี้เลยเด้อ โอ้ย ว่าแอดก็อยากให้มันเข้าอยู่หั้นแหล้วค่ะ แต่ว่ามันหั้นบ่เข้าเนาะ เอานี่นะคะ แคปเลยนะคะ เอาสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนเด้อ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ หมานเฮงปังนะคะ กับแนวทางเลขดับของทางช่องนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนเด้อจ้ะ โชคดีจ้า สวัสดีจ้า